DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับคุณเดชนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อัปเดตหุ้นเด่นในสัปดาห์นี้นะคะ กราฟสวยน่าเก็งกำไรนะคะ
ครับก็วันนี้แนะนำเป็นตัว 700 นะครับ Tencent Holding นะครับก็เป็นฝั่ง tech นะฮะก็เป็นลักษณะของการที่หาจังหวะซื้อ call เก็งกำไรนะครับเพียงแต่ว่าถ้าตอนนี้ราคามันขึ้นมาพอสมควรเนี่ยเราอยากจะไล่ราคาก็ให้เป็นลักษณะของการรอตั้งรับนะครับเมื่อเวลาราคาย่อลงมาเนี่ย support นะครับแล้วก็ค่อยหาจังหวะตั้งรับก็ได้นะครับแนว support ให้ไปก่อนนะครับ296เหรียญโดยประมาณนะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือบริเวณประมาณ286เหรียญโดยประมาณนะครับสองแนวนี้จะเป็นแนว support แนวรับที่ดีนะครับถ้าสมมติย่อมาถึงแต่ถ้าแค่ไม่ถึงไม่ได้เนี่ยบางทีอาจจะจำเป็นที่จะต้องเป็นลักษณะของการไล่ราคาเก็งกำไรตามสถานการณ์ไปนะครับแต่ยังไงเทรดด้วยความระมัดระวังนะครับราคาหุ้นกำลัง rebound ขึ้นมาโซนต้านแต่ว่ายังไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นได้แค่แนวนี้นะครับยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้แต่อาจจะระวังเรื่องของแรงขายทางกำไรหรือการพักตัวบ้างเท่านั้นก็พอครับ
ค่ะ เป็นกลยุทธ์ย่อ long หุ้น Tencent นะคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้นะคะให้แนวรับไว้แล้วนะคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าผ่านแนวต้านได้นี่ก็ยิงยาวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าคราวนี้คือต้านที่สำคัญเนี่ยหลังจากตรงนี้เนี่ยมันจะมีเยอะนิดหนึ่งนะครับบริเวณที่ล่าสุดอย่างตอนนี้เนี่ย305นะครับแล้วก็ถัดไปจะตรงใกล้ๆประมาณแถว320ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับหุ้นเด่นในช่วงเช้าวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หุ้นเด่นนะคะ ในตลาดหุ้นฮ่องกงค่ะ ที่อ้างอิงนะคะกับ DW ค่ะ สามารถเทรดผ่านบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie หมายเลข 28 ได้นะคะ คือตัวของ Tencent นะคะ ที่นักวิเคราะห์สแกนมาให้แล้วนะคะ ตอนนี้ราคากำลังวิ่งดี กลยุทธ์ย่อ long call นะคะ แล้วก็ผ่านแนวต้านไปต่อได้ กลยุทธ์ย่อ long call เทรดด้วยความระมัดระวังนะคะ ก็สามารถผ่าน DW28 ได้นะคะ ตัวย่อ Tencent 28C 2405A ค่า Gearing 10.2 Sensitivity 0.07 นะคะ ท่านนักลงทุนสามารถติดตามบทวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ รวมไปถึงอัปเดตกิจกรรมต่างๆจาก DW28 ได้ทาง Line @thaidw สแกน QR Code ข้างจอเลยนะคะ รวมไปถึงสามารถที่จะติดตามกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ Facebook DW28 และเว็บไซต์ของ Macquarie นะคะ เพื่อทำการเข้าไปเลือกดูตาราง Gearing Series ต่างๆ ในการปรับกลยุทธ์ในการเทรดทั้งตลาดหุ้นฮ่องกง ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา และตลาดหุ้นไทยค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com